เออสบายดีเนาะยามแรงไปดีเอฟซีเนาะสุภุสุคนวันน, <c oughs> น,นี้สิมาเก็บมะเขือเนาะนะถ่ายแล้ว <c oughs> ถ่ายแล้วถ่ายแล้วเรียบร้อย <c oughs> เก็บมเะเขือใหญ่โซ่ตีมะะ้มะเขือป้าแม่กับลูกสาวเพิ่น <c oughs> เออมากับเสี่ยวเพิ่นเสี่ยวจืด จะได้หน e ้าเก็บมะเขือม่วนบ่ม่วนบ่นี่แต่มะเขือใหญ่พี่น้องพี่นี่จัดเต็มพี่นี่โว้ยจะได้ไงพี่น้องเลยใช่แมื่จะเป็นเหลี่ยม พราะว่าก็ไผ่ตีงแทนนี่ขู่ตางกลุมเกลงกลุ่เกลงนี่นะเดนาด้นาเด้เน้เปีกนี้ยนึกไเนี้ยอาวเเด้สองตนใหญ่ได้บ่อันก้า เลอเสียตานี่อันสตนานีนี่นี่นี่เนี่ยีตไงลี่ใช่นี่นี่บอตนเอาเอาเอาไปไปพี่นาหน่อยหน้แม่ลูมือเดีนี่ลมือดอันนีบุย ไม่เหือแตกเลยป็นมันวะเกบมะเขือไปขายเนาะเมนี้มะเขือใหญ่ด้อพี่น้องด้มาเซียตา้อเสียตาเสียตาเายนี่เด็ดตัวนี้เด็ด đi đi bao bà đi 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 Này đi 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 cầm Này, đi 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 này đi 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 đi

ผู้ซ้อนไหนกัผูนี้และซ้อนไหนมันกระเป้านะมันเนี่ไปไปไปอะไรไปเบ็ดนะเบ็ดแล้วเน่งน่อยอี่อะไรบอาะไรตาอะไรเลยตาไม่จานมั่เจ้าหน้านก็นีเต็มคูเพีหน่อยเพียงหน่อยเดียวเ่ดี๋ยวถ้าจะมาเก็บไม้มันเต็มคูให้แล้ พี่ไ<ส>กกเก็มคููเลยเก็บพีก,ก่อนเก็บดาเก็บพีก่อนมีกีินีไมรับปากอนนะเก็บากีต่อเหนะเก็บมังคื่าน้ด้คืเืเก็บ่หหไห้ามเ่านันเดโอ้โหากีเป็นยังไงงามบ่ นี่แล้วสายมือจจะแล้วนี่นะตันีนี่ยยามายอมาบอกพ่อแล้วอันนี้คโต๊กดินแลลวต้น่านี่อไรใช้เบอร์สีอยู่มาหายบาไเบอเก็บ่ไพกเบรเกบเก็บอเก็บเบอเก็บเอง์เก็บเร์เก็บนี่เนเก็บบพเก็บบร์กแต่เบเก็บนะ นี่คือผูสวยเนาะพูสวยพูสวยป้วนโอ้ผีคลายเนองามแห่งผีมาตะกี้อัปเดทไม่พี่น้องเลยมาตะกี้ยาไลายมาเด้หนีเป็นเลยวันนี้อัปเดทไม่ให้ว่า <c oughs> ตอวเก็บแต่ว่าเผาคู่พี่เจ้า เราะเป็นคนเก็บใช่หากพีกตัวน้นงามเพี่น้อยน้อยใหญ่เอาตีจ้ะมาเอานางพ่อแหละตัวนั้นก็ไม่เหี่ยวแหละพีกนืตัวนั้นเด่นเด่นนได้ขาดหนามนได้รอประมาณสองลูกบนนี่เก็บตีเลย น่ต,นนกกตัวนี้นี่รกเก็บตเก็บตัวนี้นี่นเก็บเก็บตัวนี <laughs> ว้นี่ถ่บบายวีดีโอแห่งงามแม่อ้าม่ตบหุงพอไหมเดตัขาน้าผู้สวยเนาะเด็กคนักัรูก็บหมักด้อพี่น้นนองเอ้ยพ่นวัว เป็นอาภีือได้พี่นอ<า>้องเด้อายุเก็บเกียวอยู่ประมาณส<า>ี่เดือนนอกจากเก็บเกียวได้เก็บ่ะเ,เก็บวะไรไ่เนาะเก็บอหนึงเก็บบักพีกสบาทกินนามแลย้อว่าสิเก็บบัชวนนี่เนาะพี่สิบวันเป็นสาลิตร่ บุกมาพีกเนาะพี่น้องเนาะไีแหงเหอพีพหไ่เพื่อนวะไม่ได้นอืมิกโดกรีเพื่นวะมี่อหน้าเฮียเดนะใช่เดอมุดไลแล้วนะมุดบนบกบก มดยังมุ io, มดดำเก็บเป็นที่ส okay, right? ุดในยูมาซองโลกเก็บแตมากแก่ๆมันแตมักอย่างนี้หน้าเพียงเลยพี่น้องเลยว่าต้นสูงเพียงเอิอใดต้นเลย เดไปว่าจะเก็บมะเขืออรปุายยจะเต็มคูเฮ้นี่มะเขือเราเต็มคูอึเนี่คนนี้เปนปะบ่หน่อยหรอกสนนี่จะได้เท้าลายข้างที่ยากวะจะอืมพีพีถ้ากลัว ตริกงามแห้งเพรียงเลยพริกดกพริก,กดกนี่มีแต่หน่วยใหญ่ง่งงามผู้กินกับก้อยกับลาบหนูหอมแต่ว่าเพชรแห้งเลยเพน้องเลยพริกนี่เด้อนะพริกแบบนี้พนพนพนเ,เ,เบบพชรแห้งเลยเพน้องเด้อนี่เพราะว่ามันเป็นแบบพริกคื้อ่ะพี่พื่นละรสหนาเหมืท่านเนาะมันกับสีเหี่ยวน้ำเนยเพราะว่ามัน มันห่อนแห้งขนาดน่ะเพราะว,ว่าอากาศอยู่ละห้องน,นี้กันอยู่ประมาณสามสีบป่ายฮะจีซีปงซาเนาะคือเนาะเนาะแดดมันห่อนแห้งนน่ะ,นะะทะลังนะเนที่รู้ไปลยค่ะไปคอดใก้บักพีกเบอเนาะตัวสวยนล่ อีกคือเหี่ยวแล้วมันจะกระเบิงตี้มันมมีหนามันตีนี่ชุ่มยุ่ยแต่ว่าหนามันเบิดเนะ่ยกำลังโหดวายย่านี่นบ่โ <c oughs> มเมนอะเรมันหอนเห็จะกระเบิงที่อากาศตามจี๊ซีบุกซาบ รีกใหญ่นะเจะเอาเทก็บก็ได้จะวิตะบึงมเอ้อตลาดรักสิบสี่เด้อมาสี่ซอยเน่เด้อว่าพีกเด้หนีไร้าแห้งแล้วพี่เตร็มต้นเลยบ่ มะเออมะเขือกะมีมกพริกกะมีเด้อมพริกจะลายมะเขือจะลายเด้อน,น,น่ะโอเกเกงเ,เมื่อใส่กินน่มก่อนนั่ง,งเงริกงามให้งเด้พี่น้องนะส่วนเตี้ยตําเนี่กัมา,มารกอืมมาโอย,ยกั เออสิบิ๊อยอุดนุ้นอย่ดอกลู่เท่าไรละบอไม่ขะลู่เท่าไรละมักพีกนี่บมเมนต์่ดงขายาวแน่นอเจมายบ้น่นะจมาบ้เ่ลบอเอามาเอามาเอาเป็นคโอ้ใเองไล่มเนมเม่ขคุบออ้อ โอ้งามแห้งเลยบักเพีกนี่ต้นนี้เลยมาเก็บซอยมาเก็บซอยโคตเด้อมาเก็บซอยในเด้อพีนอกกออพ่น้องเด้อโอาแท้คอมเมนพี่น้องโคตรโคตรเกลียเป็นใจเยนเคียวงามแห้งพี่น้องเลยสบาว่าตรหนาวเมื่อวานนี่เนาะเพราะว่าโคตรเก็บบักเพีกโคนเก็บบักเกลืออู้ตัวนี้งามไม่ดีตัวนี้หมากโรคแห้ง,งนี่ตัวนี้ ไปรจะมาเก็บซอยเฮาก็เป็นเฮาเองเก็บมอนีญเก็บอะไรดอกพี่น้องเก็บประมาณสองโลเนาะเก็บอยู่ประมาณมิติพิขาวนะมิถิพิขื้อได้เคยเนี่ยนี่แล้วจะแม่ปูอยู่บ้านตะกี้บนน้ำบ่บ่ยากเราเจ้าอะไรกินบนน้ำมั้งวะตะกี้โอดเจ้าอมเป็นอมไว้เบิร์ตทุกหนึ่งคน เสียวาน่ะไปไปหามหามมาบักเขือบักผีข่วมนักพี่น้องเลยซองคนหามไปได้จังไหนนี่เมึงตีผัวเธอผัวสวยพี่พี่พี่วกการเดินโดยใส่อืหงามแห้งอันนี้ตัวนี้ตัวนี้ตนนี้พี่น้องเอ้ยมาดูแห้งนี้ผัว ข้าวง่ามเด้อพีกีเนี่ขอดือกุ้งนึงดิ้นองเก็บมือนนี่ประมาณชอสสู่กับโแล้วเพราะว่าตอนพีมันาไล่แห้งนะเก็บสองคนนี่สองคนผู้นี้เป็นคนเก็บผู้นี้เป็นคนมีอ่ะกระไายง่ามขันแล้วจะขอมาไล่อ้

เมฆาไม่ตะเหลืองเราเกลียวพริกสาดใช่ไหมข่ะนี่ชิดท่านกินท่านอยากบ่เม่ฆาเนี่เนาะอ้าวไปเยเด้อเพี่น้องเอ้ยถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น่เด้อพี่น้องเด้อเปลี่ยนไปกำลังใจเนาะให้เฮาเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ แจงเตือนเวลาอัพโหลดใ,ใหื้อมมาได้เบิ่งก่อนมูได้พี่น้องเด้อสำหรับกินนี้จบสำนี่พี่น้องเลยพบก,กันไหมในคลิปหน้าเราวนอหนักริกครับ